นะครับ นะครับ strong นะครับ Strong Tourist นะครับ Commune นะครับ ซึ่งเป็น ภาษาไทยก็คือชุมชนนะครับสืบเนื่องจากนโยบายของรัฐบาลเลยนะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้อง แม้กระทั่งพื้นที่เองนะครับแล้วก็ท่องเที่ยวนะครับท่องเที่ยวกีฬานะครับในส่วนของคณะกรรมการท่องเที่ยวของเชียงคานนะครับที่ได้มาวันนี้นะครับนะครับก็คงจะเป็น นิมิตหมายนะครับจุดเริ่มนะครับไม่ใช่วันนี้เราทำแล้วก็จบไม่ใช่นะครับเราก็ต้องช่วยกันในแต่ละหน่วยงานวันนี้นะครับ ก็อยู่ในแผนการบูรณาการกำลังในการที่จะดูแลถนนเส้นนี้นะครับอย่างที่ผมได้แจ้งแล้วว่าก็คือให้มีความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวนะครับมีความน่าเที่ยวนะครับแม้กระทั่งนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศเองนะครับแล้วก็ชาวไทยนะครับทั่วประเทศที่มาท่องเที่ยวที่นี่โดยเฉพาะถนนเชียงคานเนี่ยเป็นถนนที่ใครๆก็อยากมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้นะครับเราจะเริ่มนะครับทำแล้วก็ให้ถนนเส้นนี้นะครับอย่างที่ผมบอก มีเสน่ห์ขึ้นนะครับมีความปลอดภัย ใครๆมาแล้วรู้จักเชียงคานดีขึ้นนะครับก็ขอขอบคุณพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอา ครับ มากี่ครั้งแล้วครับ มามาอาแจกคนละอันครับ
รถทางนู้นรถทางนู้น ก่อน
อันนี้จักรยานออกมาไม่ได้
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว เนี่ยเดี๋ยว
มากี่ครั้งแล้วครับ
เนี่ยเสื้อผ้าพวกนี้มัน มันมันหายไป
ถามว่ากูไม่เอากินโจ๊ก มามาอาแจกคนละอันครับ ครับในช่วงนี้นะครับก็ เสิร์ฟใกล้กับในเทศกาลลอยกระทงนะครับซึ่งจะใกล้มาถึงนะครับก็จะต้องนะครับปฏิบัติตามประเพณีไทยนะครับในส่วนของเรามีข้อห้ามนะครับข้อห้ามในเรื่องของการห้ามจุดพลุนะครับ ยิงปืนขึ้นฟ้านะครับแล้วก็การเมาแล้วขับนะครับตามนโยบายของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะครับก็กราบ สวัสดีนะครับให้พ่อแม่พี่น้องนะครับยึดถือตามนโยบายนี้โดยเฉพาะวัยรุ่นนะครับที่จะมาสร้างความอาจจะเดือดร้อนนะครับอาจจะก่อให้เกิดเพลิงไหม้ได้นะครับในถนนเชียงคานนี้นะครับก็ขอให้ร่วมร่วมมือนะครับร่วมใจนะครับสร้างความมีเสน่ห์ของถนนเชียงคานให้เป็นจุดที่น่าท่องเที่ยวครับขอบคุณครับ ก็สืบเนื่องนะครับจากนโยบายของรัฐบาลนะครับในงานเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ ทางกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะครับโดยท่านผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะครับพลตำรวจโทศักดิ์รานะครับเผือกอ่ำท่านก็มีนโยบายนะครับในการที่จะให้ตำรวจท่องเที่ยวนะครับ สร้างความมั่นใจให้กับสถานที่ท่องเที่ยวโดยเฉพาะในถนน เชียงคานนี้นะครับซึ่งก็ได้มีการจัดทำนะครับให้ถนนเชียงคานนี้นะครับเป็น แหล่งท่องเที่ยวนะครับซึ่งเราเรียกว่าชุมชนนะครับ ท่องเที่ยวนะครับเข้มแข็งนะครับ Strong นะครับ Strong Tourist Community นะครับซึ่งเราได้บูรณาการกำลังนะครับในทุกภาคส่วนของ ข้าราชการนะครับในที่เกี่ยวข้องนะครับกับ ในถนนคนเดินเชียงคานอำเภอเชียงคานนี้นะครับในการที่จะให้ความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวนะครับที่มาใช้บริการที่มาเที่ยวแล้วก็มาพักอยู่ในอำเภอเชียงคานนี้นะครับเพื่อ เป็นการนะครับสร้างความมั่นใจแล้วนะครับในส่วนของชุมชนก็ได้กระจายรายได้นะครับสามารถที่จะ สร้างความพึงพอใจให้กับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับซึ่งในถนนเชียงคานนี้เป็นแหล่งที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้ความสนใจนะครับรวมทั้งนักท่องเที่ยวคนไทยเองนะครับที่ได้ให้ มาเดินมาใช้บริการในถนนนี้นะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็ได้มีการเดินรณรงค์นะครับในในเรื่องของความปลอดภัยบนถนนเชียงคานนี้นะครับแล้วก็ช่วงนี้ใกล้กับเทศกาลสงกรานต์นะครับเราได้มาเดินรณรงค์เพื่อสร้างจิตสำนึกนะครับในการรักษาประเพณีสงกรานต์ให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลและนโยบายของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวครับก็กราบสวัสดีครับ